ครับผมตอนนี้เราก็จะมาซื้อเนื้อโพนยางคำนะฮะ
แบ่งนั้นนี่นี่ซ้ายมือ่
นี เป็นแหล่งมันโดยตรงเลยโอ้
มองเลี้ยงโง่เบอร์นี่ซ้ายมือเนี่ย
โห นี่ฮะ ได้ พูดกันว่าเป็นเนื้อที่อร่อยที่สุดในประเทศไทยนะฮะ
นี่ซ้ายมือนี่โง่นี่โง่พ่นโง่โง่คุณเนื้อคักอ่ะ
นี่โง่โง่ โง่โคคุณ เนี่ยฟาร์มโง่ ขนาดในฟาร์มเลย สหกรณ์โพนยางคำเวลาเข้ามาซื้อเนื้อนี่เข้ามาข้างในเลยนะฮะเราจะได้เนื้อสดๆ ศูนย์เรียนรู้สหกรณ์ การสหกรณ์ว้าวว้าว ถึงแล้วครับ นี่ มาครับ
ไป
เดี๋ยวเราไปซื้อเนื้อ ง่ว ง่วโง่
โง่
โง่
โง่โพ่นย่างค่ำ
โง่พ้นยังคำ <laughs> ป่ะ ครับเดี๋ยวผมพาไปดูครับนี่แหละครับโพนยางคำโคขุน
เอ็มเอ็มเดี๋ยวมันตื่นเอา
นี่ฮะ
มันตัวใหญ่มากเลยอ่ะ
โอ้
ป้าโง่โคขุนเนาะ
โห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 
ป้าสูบักเลย
นี่เหรอโคขุนอ่ะหือ
โคขุน
โคขุนโพนยางคำ
อันนี้ทดสอบอ๋อทดสอบอาหารโคขุน
ทดสอบอาหาร
เดี๋ยวมันจะเข้าไปใกล้นะ ตัวบักใหญ่เลยครับ
โอ
อันนี้น่าจะเป็นตัวขั้นนะครับพอพันตัวขั้น
้ โหโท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  ไปจะซื้อไปเลี้ยงใช่ปะ
หูยังฮะไอเนี่ยโอ้นี่น่าจะเป็นพ่อพันธุ์มากก้ว่านะครับ
โอ
เป็นพ่อพันธุ์
ใช่เหรอ
ไม่รู้เหมือนกัน
แม่นบ่ล่ะเนี่ยก็พูดไปเรื่อย
นี่นะครับเอ่อโคขุนนะครับ
โคขุนเป็นเอ่อ ทดสอบอาหาร
ต้นในการทดสอบ
ว่ากินแล้วโตไว
จะเป็นโคขุนที่เขาเอา
นี่ฮะ
เอาอาหารมาแล้วก็มาทดสอบว่า จะกินตัวไหน มันเอ็ดเนื้อนุ่ม
นี่ครับ ทดสอบอาหารเป็นช่องอาหาร อืมตัวไหนจะโตไว ไป ไปเรา ไปกันต่อ
เนื้อตะเข้นะนี่ตะเข้
ว่า
หัวไหล่นี่นี่ตะเข้เอ็ม
ไหนอะ
ตะเข้อันนี้ตะเข้อันนี้หัวไหล่
เนื้อตะเข้ ไม่ใช่จระเข้ฮะ
ตะเข้
เนื้อตะเข้หัวไหล
หัวไหล่ พับในตะเข้มันจะ แทรกมันเออนี่
เนี่ยฮะ สัดส่วน
เอาตัวไหนข้างนอก
อะไร
ตะเข้
สองหมด
เอาสองเลยนี่ตะเข้ก็
อืม
สอง ตะเข้สอง
ไหนอะ
เยอะกิโลหรอ โอ้ยบุมี่
เอา เนื้อตะเข้
ครับ นี่เนื้อตะเข้
มีใช่ไหมข้างนอก ข้างนอกเยอะ อ๋อโอเค
อันเนื้อตะเข้เอากี่อันอ่ะอันนี้มันสองร้อยกว่า
อืม
สองร้อยสิบเอ็ดบาท
ติดมันด้วยโอ้โห
ตัวใหญ่ขนาด เยอะมากเลยนะเนี่ย
มีมันด้วย
ข้างนอกกัน ข้างนอกหนึ่ง
ไปดูนะ
สุดยอดมาก
อะไรส้มส้มตีน
ต้องเป็นงัว
ส้มตีนงัว อ้าว
น้ำบีครับอันนั้นยังน้ำหมักน้ำหมักโอเคน้ำบีน้ำหมัก
ต่อเนื้อหนึ่งกิโล
อ๋อผสมอ๋อนี่น้ำหมักคุณวะ
ครับผม
ครับแล้วก็น้ำยังอันนี้ทุกคนนี่
น้ำจิ้มขม
อ๋อจิ้มขมเอาอยู่บ่
น้ำจิ้มหวาน
บ่ อ๋อจิ้มขมเอาจะดีป่ะ เอาจะดีอันนี้น้ำจิ้มหมักเอาว่า เอาที่บอกนะครับ
เอาเนาะ
เท่าไหร่คะ
เป็นเก้าร้อยสี่บาทครับ
เก้าร้อยสี่บาท
สแกนจ่าย
มา เสร็จแล้ว ตอนนี้ซื้อเสร็จแล้วครับเดี๋ยว กลับเข้าบ้านม่วงกันต่อ
โอเค
นี่ดูเลย
นี่เนื้อ
เนี่ย
เนื้อตะเข้อันนี้
เนื้อตะเข้
เนื้อตาเข้
นี่เนื้อตะเข้ดูดิโอ้โห เนี่ยเนื้อที่สุดของที่สุดของเนื้อนี่นุ่มที่สุดเลย
นุ่มหอม
ละลายในปากโอ้โหดูดิ
มันจะหอมดี แทรกมันแทรกมัน
นี่เป็นเนื้อที่แทรกมัน โอ้เนี่ยแหละครับ
โอ้หัน หันขึ้นก่อนหันขึ้นก่อนหันขึ้นก่อน
พรีเมียมพรีเมียม
ครึ่ง
โอ
เผื่อเราจะกินชิ้น้ครึ่งน่ะมันจะคืน
ว้าว
มันจะคืนก่อนไง
นี่แหละเนื้อไดโนเสาร์
วางวางวาง วางก่อนเออ
เห็นไหมครับผลยังคำครับ
โอ้ยก็ว่างกับ
ตายแล้วแต่รับ
วางกับวางใส่จานเน
เอ้ยปึกขึ้นหนาตาย่ไม่ได้ว่าปึก
อันนี้ทำไหมเนี่ยเอาไปย่างใหม่ไหม
หั่นเลยหั่นเลยเฮ้ย
ก็มัน
หัน
เอามา
ก็
เลย
แล้วหั่น
มีเดียมก็เรียกมีเดียม
หั่นเลยหั่นเลย มีเดียม
ได้อันนี้มันแบบมันจะนุ่มมากเลยนะแบบนี้
อ้าวไปอือหือ
ว้าว
เอาเนี่ย
เอ้าต้องตามให้ทันไง
ฟังได้ทันนะ ส่วนมันให้คะแนนส่วนมัน
พรีเมียมโอ้โห อันนี้มันก็แดงเกินนะเนี่ย
ป้าพูดถึงแม่
เอ้ยพี่นุ
ตากล้องอิปติ
แต่กล้องนี้
มัน มันแดงเกินนะนี่
อุ้ยนี่มานี่โอ้
มันแดงเยอะไป
เอา เอมมี่ก็ไม่จู้เหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ว้าว
เดี๋ยวตอนนี้ลงกันกัน
ก็เป็นเนื้อที่แบบ
เดี๋ยว
กินแล้วไม่ปวดหัว
อืม
คือว่าไงกูเคี้ยวอ่ะ
รู้สึกว่าชิ้นเมื่อกี้นุ่มกว่า
ใช่มันจะนุ่มกว่า คือเมื่อกี้นุ่มกว่าตัวนี้
อืม ใช่ไหม
นี่ครับ
อืม
เนื้อโพนยางคำ
ทำกันละ
โอ้ย
แต่ว่าอันนี้น้อยอะไรนะมัน มันแข่งกัน
โอ้อันนี้ยังไม่สุก
อันน้อยๆนะสองร้อยบาทนี้มันสามร้อยมันโลนึง
เขาเรียกอันนี้เขาเรียกว่าอะไรวะ แก้ว แจว
เจียวขี้เพี้ยเจียวขม
เนื้อตัวนี้แปลว่า
แจวขี้เพี้ย
แต่รสชาติก็ไม่เหมือนกัน
ใช่เนื้อเมื่อกี้อร่อยอะไรนะแค่แค่อะไรนะภาพนอกเออมันนะ
อืม
อันนี้ภาพนอก อันนี้หยาบกว่า
อืม แล้วรสชาติไม่เหมือนกันนะ น่าจะกินลาบ ก็แซ่บของมันอยู่
โอ้ยมันจะแสบไรครับพี่น้องเอ้ยครับ คือน้ำลายน้ำอื้อๆก็เลยวะ
อึกอึก
อื
ตั้ม
ม
เอาละพอ อิ่มแล้ว เมื่อนี้นะครับ ผมผู้ที่ดำ Adventure กับน้องเอ็มมี่ฟู้ดออนทัวร์นะครับ
ฟูดออนทัวร์ครับ
ก็ขอปิดคลิปนี้เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวพวกเรากลับบ้านก่อนนะครับสำหรับมื้อนี้ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับบ๊ายบายไปไปก่อน
สวัสดีครับ โชคดีมีชัยกันทุกคนนะครับ ขอบคุณมากครับที่รับชมนะครับผม
บ๊ายบาย